สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมไปไหว้พระที่วัด ป่าเจริญราษฎร์ครับ อันนี้ก็เป็นเทพทันใจครับเทพทันใจ เป็นเทพที่ให้โชคลาภครับ ขอโชคลาภก็ต้องขอกับเทพทันใจครับ สมัยก่อนจะดังมากครับเทพทันใจใครไปขอโชคได้หมดเลยครับ รูปร่างที่สวยงามหน้าตา สง่างามมากครับเทพทันใจเป็นเทพที่ราศีมากครับ นี่ก็เป็นศาลพระแม่กวนอิมครับ พระแม่กวนอิม เป็นพระแม่ที่ถือศีลได้ ประทานพรใครขอสิ่งไหนที่มีศีลธรรม ปฏิบัติได้ขอพระแม่ก็พระแม่จะประทานพรให้ สิ่งที่ท่านอธิษฐานขอ ถ้าคนมีศีลธรรมอยู่ในศีลในธรรม ขออะไรพระแม่พระแม่ก็จะคอยประทานพรให้ พระแม่กวนอิมเป็นเทพที่ศักดิ์สิทธิ์มากครับเคร่งครัดกับ ในการถือศีลมากครับ ถ้าใครถือศีลปฏิบัติได้ จะทำการสิ่งใดก็สำเร็จเป็นผลทุกคนครับ คือเป็นเทพพระเจ้าที่แห่งความร่ำรวยเจ้าเซียน ว่าศาลนี้เคยมีคนมาขอ บนไว้นั้นเจ้าจะถูกรางวัลที่หนึ่งแต่ไม่รู้กี่ใบครับ วัด นี้น่า ไปพักผ่อน หย่อนใจมากครับเป็นวัดป่าที่ ธรรมชาติสวยงามมากครับ เย็นสงบเป็นวัดที่ปฏิบัติธรรมไม่แต่แม่ชีเขาปฏิบัติธรรมเคร่งครัดกับวัดนี้ ศูนย์ปฏิบัติธรรมที่สวยงามมากครับทำเป็นธรรมชาติเงียบสงบ นี่ก็เป็น องค์พระสีวลีครับ สีวลีเป็นพระที่บันดาลโชคลาภครับ ท่านขอสิ่งไหนก็ได้สิ่งนั้นเมื่อท่านมีศีลประจำตัว ขอพระองค์สีวลีเป็นพระที่ธุดงค์ กรรมฐานอยู่แต่ในป่าในเขา อยู่ในป่าก็ท่านมี อาหารอุดมสมบูรณ์มีเทวดามาใส่บาตรทิศ ถวายเทวดาค่อยดูแล พระสีวลี จะอยู่ในป่าก็มีอาหารฉัน สีวลีเป็นพระที่บันดาลโชคลาภเมื่อท่านมีศีล ห้าอยู่ในตัวท่านปฏิบัติได้ขอ องค์พระสีวลีก็จะประทานโชคให้ครับ ก็ปฏิบัติแก่องค์พระสีวลีมาตลอดครับเป็นพระที่ ศรัทธาครับมีวัดที่สร้างองค์พระสีวลีบูชา ก็อยากไปหาบูชาเหมือนกันครับ บนบานไว้ว่าถ้าลูกมีโชคสามตัว ตรงๆได้หลักแสนก็ว่าจะ ไปขอองค์ บูชาองค์พระสีวลียี่สิบนิ้วอยู่ แต่ไม่รู้ มีบุญวาสนาจะถึงหรือเปล่า ก็ขอพระบารมีองค์พระสีวลีที่ศักดิ์สิทธิ์นี้ จงดลบันดาล ท่านผู้ชม ท่านสีทุกคนให้มีโชคทุกคนที่เข้ามาดูนี้ขอให้ท่านมีโชค คิดสิ่งไหนก็ขอให้พบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ก็สุขภาพของท่านก็ขอให้แข็งแรงจะโรคจากภัย ขอสิ่งไหนก็ขอให้ได้สิ่งนั้นขอพระบารมีองค์พระสีวลี ประทานพรให้แก่ลูกหลานด้วยเถิดลูกหลาน กินลำบากขอพระบารมีประทานโชคลาภให้แก่ลูกหลานด้วยเถิด ขอบารมีพระองค์โปรดประทานพรให้ด้วยเถิด สวัสดีครับอันนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมร่ำร่ำรวยๆทุกคนนะครับคิดสิ่งไหนก็ขอให้ได้สิ่งนั้น คิดเงินก็ขอให้เงินไหลมาคิดทองขอให้ทองไหลมานะครับ สวัสดีครับ